ครับวันนี้เราก็มาเจอคุณทิพย์นะเจ้าของ ไชยเชษฐ์รีสอร์ท
ผู้จัดการ
ครับ <laughs> ผู้จัดการเนี่ยครับใจดีมาก
อ๋อได้
เป็นไงครับพี่หนุ่มครับ ดูห้องแล้ว
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมฮะถ้ามาเที่ยวที่เกาะช้างจังหวัดตราดเนี่ยเราจะเรียกกันว่าสุดแผ่นดินภาคตะวันออกอะไรก็ตามนะครับแต่จริงๆเราก็ตามเนี่ย ที่ตราดเนี่ยเราข้ามมาบริเวณนี้เขาเรียกว่าหาดไชยเชษฐ์นะครับหาดนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามแต่ที่สำคัญโรงแรมไชยเชษฐ์คืนนี้เราพักแรมกันแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดการครับชื่อครับ
ทิพย์หนึ่งพรทิพย์สุนทรกิจค่ะ
เอาคุณพรทิพย์เอาละตอนนี้คุณพรทิพย์เล่าก่อนเรื่องแรกคือเรื่องของโรงแรมที่ชื่อ
ไชยเชษฐ์รีสอร์ทค่ะ
ไชยเชษฐ์รีสอร์ทเป็นโรงแรมทั้งหมดที่อยู่เนี่ยติดกับอ่าวไชยเชษฐ์เนี่ยมีทั้งหมดกี่ห้องครับ
ก็รวมทั้งไชยเชษฐ์รีสอร์ทกับไชยเชษฐ์บีชรีสอร์ทก็ประมาณ 120ห้องค่ะ
ครับ 20 ห้อง
120ห้อง
เอา120 ห้องนะฮะ120
120
ห้องก่อนที่เราจะเข้าไปดูห้องเนี่ยเดี๋ยวขอถามนิดนึงเขาบอกว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยกิจกรรมที่ถ้าจะมาพักที่ไชยเชษฐ์รีสอร์ทแห่งนี้แล้วเนี่ยครับหนึ่งกิจกรรมมีอะไรบ้างครับคุณ
ก็จะมี เล่นน้ำหาดทรายอยู่แล้วนะคะสระว่ายน้ำ
เล่นน้ำหาดทราย สระว่ายน้ำ
หรือจะออกกำลังกายด้วยการพายเรือคายัก
พายเรือคายักอันนี้น่าสนใจมากแต่ว่าที่นี่เขามีวิถีชุมชนเป็นชาวประมงพื้นบ้านเล็กๆอันนี้ก็สัมผัสได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับเรารู้เรื่องของหาดไชยเชษฐ์เรารู้เรื่องของโรงแรมไชยเชษฐ์ที่อยู่ติดกับบริเวณชายหาดที่มีความสวยงามของเกาะช้างแล้วเราจะเข้าไปดูห้องพักสวยงามขนาดไหนเชิญครับคุณทิพย์ครับเชิญพัก
เชิญค่ะห้องแกรนด์วิลล่าค่ะห้องพักแกรนด์วิลล่า
อันนี้แบบสวีท
ใช่ค่ะ
แบบมาเป็นคู่รักใช่ไหมครับอันนี้มาเป็นคู่รักโอ้โหแล้วเตียงนอน
ใช่ ค่ะ
ฟูกนอน แล้วก็หมอนอันนี้ต้องบอกเลยว่า ดูแล้วนุ่ม
สุดยอดจริงๆนะ
นุ่มสุดยอดมากนะครับแล้วห้องนี้คุณจะมองวิวทิวทัศน์ก็คือหาดไชยเชษฐ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นวิวทิวทัศน์
หาดไชยเชษฐ์คลองพร้าว
อันนี้มาเป็นคู่รักอาจจะเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆหรือจะมาฮันนีมูนอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
ค่ะ
เหมาะมากเลยตรงนี้นะครับแล้วจะมาเป็นครอบครัวได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
หมายถึงว่ามีลูกมามีหลานมา
จะเป็นห้องที่เป็นหลังเดียวกันแต่ว่าแยกห้อง
ครับ อ๋อ
หนึ่งหลังสองห้องนอน
อีกจุดหนึ่งถ้ามาที่ไชยเชษฐ์ของเกาะช้างเนี่ยนั่นคือเรื่องของสัมมนามีห้องสัมมนาบรรจุได้กี่ท่านครับ
ประมาณ150ท่านค่ะ
150 ท่านห้องสัมมนาเนี่ยนะครับโอ้สุดยอดมากเลยทุกหน่วยงานเรารับได้หมด
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
150 ท่านพร้อมกับที่พักเลยนะครับอ้าวเราออกมาที่บริเวณด้านหน้ากันสักนิดเราต้องอ้อมนิดนึงครับ
ค่ะ
นี่นะครับห้องนอน ห้องนอนสบายนะห้องน้ำ <laughs> โอ้โหสวยมาก
ฮะบริเวณนี้คือ
หาดไชยเชษฐ์คลองพร้าวค่ะ
หาดไชยเชษฐ์
คลองพร้าว
คลองพร้าวนะครับ ตรงนี้วิวทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงแสงอาทิตย์
ขึ้น
อ๋อช่วงแสงขึ้น
และ ค่ะแสงขึ้นใช่ค่ะแล้วก็แสงอาทิตย์ตกด้านหลัง
สวยงาม ครับ อ่ะสุดท้ายนะครับสำหรับท่านที่จะมาเที่ยวเกาะช้างจังหวัดตราด แล้วก็มาพักที่ไชยเชษฐ์รีสอร์ทแห่งนี้ ติดต่อได้อย่างไรเชิญบอกเลยครับ
ก็สามารถ
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์นะคะ091นะคะ 429
091 429
4559ค่ะ
4559
แล้วก็093
093
116
116
6636
6636 อันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลานะครับโทรศัพท์มาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้จัดการของเรา
หรือที่ Line แอดนะคะชัยเชษฐ์ค่ะแอดชัยเชษฐ์
ครับ ครับ แอดไชยเชษฐ์นะครับ มาเที่ยวครับเกาะช้างของจังหวัดตราดนี่น่าสนใจมาก สถานที่ท่องเที่ยวยังมีอีกเยอะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของศาลเจ้า ความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าบนเกาะช้างแห่งนี้ คุณต้องมาเที่ยวและคุณจะรักเกาะช้าง วันนี้ขอบคุณครับคุณทิพย์ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยนะครับถึงคิดถึงทะเลครั้งใดอย่าลืมมาที่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด
ครับ ผมก็ได้มีโอกาสมาที่เกาะช้างนะครับไชยเชษฐ์รีสอร์ทที่เกาะช้างเนี่ยนะครับ ก็นับว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ ทะเลก็เงียบสงบนะครับ มีทั้งภูเขา มีทั้งชายทะเลที่อยู่ห่างออกไปนะครับ สถานที่สะอาดนะครับ แล้วก็จัดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เหมาะสำหรับการพักผ่อนที่แท้จริงโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดที่กรุงเทพเนี่ยจะหาไม่ได้นะครับ ก็ระยะทางก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนะครับ แค่ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นเองมาถึงที่นี่สะดวกสบายทุกอย่างครับ ก็อยากจะฝากว่าทุกท่านเนี่ยถ้ามีโอกาสได้มาเยือนเกาะช้างสักครั้งนะครับ จะประทับใจไปอีกนานครับ
เขาถือว่าอะไรเขาเรียกอะไรนะอะไร วิว
อ๋อวิวทิวทัศน์บรรยากาศดี
บรรยากาศวิวเนี่ยแบบเรียกว่าหลักแสนแต่ราคาที่พักนี่หลัก
ใช่ครับ ราคาหลัก ถูกมาก
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
หาไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่ามีโอกาสที่ดีนะสักครั้งหนึ่งมาที่เกาะช้างนะครับ ที่นี่ผู้คนอัธยาศัยดีครับ แล้วก็ ความ
อาหารอร่อยมากนะ
อาหารอร่อยเรียบ
โอ้โหเมื่อวานผมไปทานมา
ใช่
ร้านชาวเรซีฟู้ดโอ้โหเขาสดจริงๆ
ที่นี่ก็อร่อยนะครับ
ขึ้นมาจากทะเลเลย
ครับใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ สุดยอด
มันจะว่าที่อื่นดี แต่ที่นี่ก็มันจะดีกว่าก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ
ใช่แล้วห้องเนี่ย
อยากจะให้โอกาสอย่างนั้น
ห้องพักอ่ะ1,000กว่าบาทเนี่ยโอ้โห
ห้องพัก ใช่
ไปหาที่ไหนได้
หาไม่ได้แล้วใช่ครับ แล้วก็แทบจะดูวิวได้ตลอดครับเดินได้เลย ตั้งแต่สาม
360 องศาเลยนะท่านนะท่านดู
ใช่ครับตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกได้เลยนะครับ
เนี่ยท่านดูนี่เห็นไหม
เห็นความสวยงามของที่นี่นะครับ
โอ้โหนะเกาะแก่งนะ
ครับ ครับ
เนี่ยอากาศ
บรรยากาศก็
มาแล้วก็รีบสุด
คุ้มค่าครับคุ้มค่า
รีบสุดนะ ปอดจะสดชื่นจริงๆท่าน
<laughs> ใช่ใช่โอ้มีโอกาสสักครั้งนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ
เนี่ยนะ ธันวาพาพ่อเที่ยวเนี่ย
นี่แหละ มา
นี่เลยเกาะช้างจังหวัดตราด
ที่นี่เลยใช่ ครับใช่ครับ ทั้ง